วันนี้นะครับผมก็ได้ซื้อรถคันใหม่อีกคันหนึ่งแล้วนะครับผมทุกคนหลังจากที่บัก VR ผมขายออกไปก็ได้คันใหม่มาทดแทนนะครับผม VR ขายไป 15,000 คันนี้ซื้อมา 35,000นะครับผมทุกคนคันนี้ซื้อมา 35,000 ราคาบอกเมีย 15,000นะครับผม
กูไม่ได้เฮียมันก็ไอเฮียแต่ตอนนี้เมียมึงบัวปูกูถือ AK47 อย่ามาดื้อกูไม่อยากทำกะหรี่เจ็บแต่ก็แต่จะพาไปแดกว่ามีเป็ดเป็นคนซาดิสแต่ผมไม่ใช่ criminal สมองผิดปกติมันเกิดมาจาก chemical ถ้าเกิดผมทำคุณปวดจะทนไม่ไหวผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอยู่กับผมโกนัยบรรลัยยนต์นะครับผมทุกคนหลังจากที่ผมขายบัก VR ออกไปนะครับผมทุกคนก็มีคนคอมเมนต์มาเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมขายทำไมปั้นมาแล้วก็ขายปั้นมาแล้วก็ขายไม่ต้องปั้นแล้วเขาบอกอย่างนี้นะครับผมทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงเนาะผมก็ไม่ปั้นแล้วนะครับผมซื้อจบๆมาเลยดีกว่าขี้เกียจปั้นเหมือนกันนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ได้ซื้อรถคันใหม่อีกคันหนึ่งแล้วนะครับผมทุกคนหลังจากที่บัก VR ผมขายออกไปก็ได้คันใหม่มาทดแทนนะครับผม VR ขายไป
Okay.
15,000 คันนี้ซื้อมา 35,000นะครับผมทุกคนคันนี้ซื้อมา 35,000 ราคาบอกเมีย 15,000นะครับผมห้ามบอกเกินนั้นเดี๋ยวหูฉีกนะครับผมทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูรถคันใหม่กันเลยดีกว่าว่ามันเป็นรถรุ่นอะไรยังไงตะไคร้กันไกลหัวคิงไคนะครับผมทุกคนมาโอเคมาดูกันเลยก็จะเป็นคันนี้นะครับผมเป็นเวฟ125คันนี้นะครับผมที่ผมซื้อมาใหม่นะครับผมทุกคน รถคันนี้ผมซื้อมาในราคา 35,000นะครับผมซื้อต่อจากพี่เอ็กซ์เป็นลูก56 56ไม่มีชักนะครับผม <laughs> เป็นลูก56นะครับผมไม่มีชักคันนี้ก็ซื้อต่อพี่เอ็กซ์มาไม่ใช่นะครับผมทุกคนนี่ก็คือคันนี้นะครับผมทุกคนนี่ก็จะเป็นKR นะครับผม KR ตัวท้ายแบนนะครับผมทุกคน ที่จริงมันมีเปลือกมีอะไรครบหมดแหละแต่ผมถอดว่าจะยุบลงทำ โครงใหม่ทำสีโครงใหม่ทำนู่นนี่นั่นใหม่ ก็จะเป็นคันนี้นะครับผมในราคา 35,000 ล้อชุดเก่าของบัก VR หน้าหลังเลยล้อชุดเก่าบัก VR หน้าหลังแล้วก็แฮนด์ก็ของบัก VR เหมือนเดิม นี่ แฮนด์ก็ของบัก VR นะครับผม แล้วก็คันนี้ก็จะมีอะไรมาแล้วแหละคันนี้ก็จะมีท่อมีโช้คทำเป็นหูบนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สวิงอาร์มยืด นิ้วหนึ่งโช้คหูบนมาแล้วโช้คหลังเป็นโช้คแก๊สซี่นะครับผมท่อเป็นท่อแดงบางทราย นี่ ปลายคาร์บอนเหลียง แดงบางทรายปลายคาร์บอนเหลียงนะครับผม ส่วนสีเนี่ยผมก็ต้องเก็บใหม่ทุกคนชุดทรงชุดสีต้องเก็บใหม่เพราะว่าสีมันมีเขาเรียกว่าอะไรมันเป็น คราบเป็นคราบอยู่ตรงนี้นะครับผม มันจะมีคราบ เห็นไหม มันจะเป็นคราบอย่างนี้นะครับผม อันนี้ก็มีกุญแจพร้อมเลย นี่ กุญแจแน่นๆเลย ฝั่งนี้นะครับผมก็จะเป็นสเตอร์ของบัก VR เหมือนเดิมสเตอร์บัก VR แล้วก็จะมีเกียร์โยง ติดมาด้วยนะครับผมเกียร์โยงแล้วก็ตัวล็อกท้ายนะครับผมนี่มาไปครบๆเลย ถัง2ทีก็มีแบตเตอรี่ก็มี คือคันนี้ครบๆจบๆเลยนะครับผมคันนี้ทำเครื่องกับพี่จอนไปนะครับผมฝาเครื่องเขาก็เก็บใหม่มาเรียบร้อยละฝาเครื่อง แต่ยังไม่ล้างนะครับผม คือตอนนี้คือผมต้องทำใหม่ก็คือสีโครง กับ สี body ที่ต้องทำใหม่ ตอนเนี้ย ที่ต้องทำใหม่นะครับผมแล้วก็จะมีแตกบ้างเป็นบางจุด คันนี้เล่มชุดโอนครบคันเนี้ย ทะเบียน6786นะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้ ส่วนคาบูนะครับผมคาบูผมก็เอาคาบูซันเบอร์ของบัก VR มาใส่เหมือนเดิมทุกคน คาบู ซันสลเบอร์ของบัก VR มาใส่เหมือนเดิมปาก32มิล
Okay.
ลูกสูบ59มิล59มิลนะครับผมลูกสูบ เบาะก็เป็นของตาแว่น เหมือนเดิมนะครับผมตาแว่นชลบุรีนี่ก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนไมค์ก็มีครบนะครับผมไมค์ มีครบ ไมค์ใส่ครบ ปั๊มบนฐานดำนะครับผมปั๊มบนฐานดำ ใช้งานได้ปกติส่วนปั๊มล่างก็จะเป็น110นะครับผมสายถักเอิน ส่วนชุกชกหน้าก็เป็นของโซนิกนะครับผม อันนี้จานก็มิลลิงมา น็อตหายไปตัวหนึ่ง ไลนงไลน็อตมาเรียบร้อยแล้วน็อตหายไปตัวหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็เตี้ยจัดเลยชนบางโคนเลยทุกคนบางโคนชนหน้ากากเห็นไหม เนี่ย บางโคนชนหน้ากากเอา นี่ เพื่อนและเพื่อน อันนี้ก็เป็นกลุ่มของพี่จอนนะครับผมอันนี้ก็คล้ายกับของโดมิโนนะครับผมโดมิโนเทียมนะครับผมทุกคน โดมิโนเทียม นี่ก็จะประมาณนี้ ก็จะมีเก็บใหม่ก็แค่ชุดสีชุด โครงทำสีโครงใหม่ทำชุดสีใหม่ก็น่าจะจบซ่อมเสริมชุดสีนะครับผมเพราะว่ามีแตกหลายจุดเลย เนี่ยเห็นไหม มันแตกหลายจุดเลยเนี่ยสีแตก ต้องไปทำใหม่นะครับผมชุดทรงชุดสี เก็บสีโครงใหม่เครื่องก็น่าจะจบแล้วนะครับผมเครื่องเนี่ยน่าจะจบแล้วเครื่องไม่น่าจะได้ทำอะไรต่อแล้ว ลืมบอกไปคันนี้นะครับผมเป็นชุดไฟกล่องเล็กนะครับผมเป็นกล่องเล็ก ไม่ใช่มัดไฟนะครับผมเป็นกล่องแล้ว อันนี้เป็นกล่องเล็ก มีปอดมีอะไรครบเบ็ดเสร็จเลย นี่เป็นไง แต่ท่อตัวเนี้ยที่ผมใส่อยู่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นท่อหูล่างนะครับผมไม่ใช่ท่อหูบน เนี่ยทุกคนดู ถ้าท่อหูล่างมันจะขึ้นมาประมาณเนี้ย เห็นไหม ท่อหูล่างจะขึ้นมาประมาณเนี้ยแต่ท่อหูบนมันจะ ตรงคอตรงเนี้ยมันจะหักลงหน่อยนึงมันจะขนานไปกับเปลือกนะครับผม มันจะขนานไปกับเปลือกอันนี้มันชันมาอย่างนี้เลยมันต้องหักลงสักหน่อยนึง จะประมาณนี้นะครับผมราคา 35,000 ทุกคนว่าคุ้มไหม แต่ราคาเมียบอกว่า 15,000 นะ โอเค เดี๋ยวผมจะสเติร์ตฟังเสียงให้ทุกคนดูนะครับผม เอา ไม่ติดซะแล้ว
น้ำมันท่วมเลย
น้ำมันท่วมเลยพี่ เอ้าไม่ติดแล้วพี่
ต้องจุดไฟเผาก่อนนะ
โอ้โห จุดไฟเผาเลยนะพี่
น้ำมันมันท่วมเมื่อกี้ไง
ทำไมมันท่วมวะ
จะเช็คน้ำมันดู
ไฟหรือเปล่า เอาละขี่มาดีๆทำไมสตาร์ทไม่ติดละ
ท่วมแล้ว
ต้องเปลี่ยนหัวเทียนใหม่เลยพี่
ช้าไหม
ผมว่าเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ดีกว่าผมว่า โอเคทุกคนตอนนี้ก็สตาร์ทไปติดแล้วนะครับผมเดี๋ยวลองเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ดู อะไรวะขี่มาดีๆสตาร์ทไม่ติดซะแล้วโอเคผมขออย่าเปลี่ยนหัวเทียนแป๊บนึงอ่ะโอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็เปลี่ยนหัวเทียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนหัวเทียนเปียกแฉะเลยนะครับผมทุกคนอันนี้ก็หัวเทียนเบอร์9หัวเทียนเย็นอันนี้ผมก็เปลี่ยนใหม่เป็นหัวเทียนเบอร์9เหมือนกันเป็นหัวเทียนเย็นเหมือนกันนะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้ผมก็ จะสตาร์ทให้ทุกคนฟังเสียงนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมหามุมวางกล้องก่อน
มาถือให้ก็ได้มา
เอา ขอบคุณครับพี่ โอเค เดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม เปลี่ยนหัวเทียนใหม่แล้วติดได้เลยเนาะ
Okay.
อันนี้ผมลืมบอกไปนะครับผมไฟเดิมนะครับผมไม่ได้ไฟแต่ง อะไรพี่ โอ้เสียงดีจัดเลย ก็จะประมาณนี้นะครับผมทุกคน เดี๋ยวถ้าวันไหนว่างๆเดี๋ยวผมมีเวลาว่างเดี๋ยวผมก็จะเอาไปขับเล่นให้ทุกคนดูกินลมชมวิวแบบชิวๆนะครับผมจะไปคนเดียวแหละไม่ไปกับพวกหรอกเดี๋ยวโดนเขาแดก <laughs> เราก็ต้องไปคนเดียว
มัน
ไม่เป็นไรพี่ ก็จะประมาณนี้นะครับผมคันนี้ก็ ซื้อมาในราคา 35,000นะครับผมราคาบวกเมีย 15,000นะครับผมทุกคน อันนี้ก็ซื้อมา 35,000ก็ได้สภาพนี้แหละชุดเล่มชุดโอนครบนะครับผมคันนี้ก็มีของมาแล้วแหละของตรงของแต่งก็มีแล้วเราก็ต้องมาเก็บสภาพใหม่อย่างเดียวก็คือเก็บสีโครงเก็บชุดสีนะครับผมเก็บสีถังพวกเนี้ย ก็คือเก็บสภาพใหม่ตามที่เราต้องการเลย ตอนนี้ผมก็ยังคิดอยู่นะครับผมว่า ผมจะเอาสีอะไรดีนะครับผม แต่รถคันนี้ที่จริงอะผมซื้อมาก่อนที่จะขาย VR แล้วที่จริงอะผมซื้อมาก่อนที่จะขาย VR แล้ว ก็ซื้อมาก็เลยยกอะไรพวก VR มาใส่ เนี่ย พวกลงพวกล้อ VR มาใส่พวกแฮนด์ VR มาใส่หมดเลยนะครับผมทุกคน ก็ 35,000ก็ถือว่าคุ้มนะครับผมทุกคนก็ถือว่าคุ้ม บางคันเขาทำมาแล้วก็คันละ 4-5 หมื่นก็มีคันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยคันนี้เปลี่ยนแค่หัวเทียนอย่างเดียวก็กับเปลี่ยนกับพวกแฮนด์พวกล้อของ VR แค่นั้นแหละ ก็จะประมาณนี้นะครับผมทุกคน ตอนนี้ผมก็กำลังคิดอยู่ว่าจะทำสีอะไรถ้าทุกคนจะให้ผมทำสีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมเผื่อผมถูกใจผมจะได้ทำตามนะครับผมทุกคนมาโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โก๋นัยบรรลัยยนต์ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไป
กูไม่ได้เฮี้ยมันก็ไอหีบเหล็กแต่ตอนนี้เมียมึงกลัวปูกูถือ AK47 อย่ามาดื้อกูไม่อยากทำกะหรี่เจ็บแต่ก็เสร็จจะพาไปแดกว่ามีเป็ดเป็นคนซาดิสแต่ผมไม่ใช่ criminal สมองผิดปกติมันเกิดมาจาก chemical ถ้าเกิดผมทำคุณปวดจะทนไม่ไหวผม